สวัสดีครับ พบกับช่อง SaxkyKrub ในหน้าพลังใบนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดินนะครับ ตำบลวัดสุพรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีครับ ก่อนอื่น เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย กดซับให้ผมหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปถี่หน่อยนะครับ นี่ถ้าเป็นเรื่องบนเตียงนี่ซอยยิกซอยยิกเลย ซอยจะร้องขอชีวิตอ่ะ ตอนนี้ผู้ติดตาม แปดร้อยห้าสิบเอ็ด คนแล้วครับ ก็ดีใจครับ อาจจะไม่เยอะเหมือนคนอื่นนะ แต่สำหรับผมเนี่ยดีใจนะ แบบจะพันแล้ว ผมรู้สึกขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้ผมใกล้ถึงแปลงที่ดินแล้วครับ นี่ดูบรรยากาศระหว่างทางเป็นไง ลมลื่นจัด ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด เส้นทางที่มาแปลงที่ดินนะครับ ผมวิ่งถนน สามศูนย์สี่ ตรงไปยาวๆจนถึงถนน สามหนึ่งห้า เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกเข้าถนน สามสามศูนย์สี่ จนถึงถนน สามสามหนึ่ง และตัดเข้าถนน สามศูนย์หนึ่งศูนย์ วิ่งยาวๆจนถึงถนน สามสองสี่ห้า และเลี้ยวขวาซอยทุ่งทรายทองหนึ่งครับ แล้วก็ตรงยาวๆเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าอธิบายละเอียดในคลิปนี้ไม่จบ เดี๋ยวผมแชร์เส้นทางไว้ใต้คลิปครับครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าแปลงที่ดินแล้วครับ โอ้โห ไม่ได้เจอกันหกเดือน หญ้าขึ้นเต็มเลย ที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบลวัดสุพรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีครับ ขนาด สอง ไร่ หน้ากว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตรครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก จากที่ผมไปสอบถามชาวบ้าน อ่า บริเวณแถวนี้ครับ ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะครับ เพราะว่าบริเวณแถวนี้ครับ เป็นพื้นที่ที่อยู่บนเนินครับแปลงนี้สูงจากระดับน้ำทะเล หกสิบสาม เมตรครับ ก่อนที่หญ้าจะโตอะครับ คือแต่ก่อนเมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้วเนี่ย หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ อ่า โล่งๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อ่า โกนหนวดโกนเครานิดหน่อยก็สามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า สุดเขตที่ดินครับ ด้านหลังจะกว้าง ยี่สิบสอง เมตรนะครับ เอกสารสิทธิ์แปลงนี้ครุฑแดงนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ อ่า เหมือนในรูปเลย เป็นไงครับ โคตรสวย ในตัวแปลงที่ดินครับ อ่า ตัวพื้น พื้นดินนะครับ อ่า จะเสมอกับถนน ลักษณะดินของที่ดินแปลงนี้ครับ เป็นดินร่วนปนทราย ก็สามารถปลูกป่า หรือทำสวนเกษตร หรือจะเป็นโคกหนองนาก็ได้ครับ ก็สามารถทำได้หมดเลย อ่า ในส่วนของถนน อ่า หน้าแปลงที่ดินครับ ก็จะเป็นลูกรังบดอัด อ่า ที่ดินแปลงนี้ครับ ห่างจากหน้าปากซอยประมาณ แปดสิบ เมตรครับ อ่า ผมมั่นใจเลยว่า ถ้าลูกค้าซื้อแปลงนี้ไม่เหงาแน่นอน อย่างด้านซ้ายเนี่ย อ่า เขาปลูกต้นสักต้นประดู่แล้วก็ปลูกบ้านด้วย อ่า ผม ผมเดินเข้าไปนะ ปลูกพืชผักสวนครัวเต็มไปหมดเลย ส่วนด้านขวาของแปลงที่ดินนะครับ เขาก็ทำบ้านพักตากอากาศ เอาไว้พักผ่อน แต่บ้านที่เป็นบ้านพักเนี่ย คือผมไม่ได้เข้าไปนะ คือไม่ใช่อะไร ไม่มีคนอยู่ อย่าโดนรวบ และข้อดี อ่า ที่ดินขนาด สองไร่ ขนาดเล็กอะครับ คือมันจัดการง่าย จัดสรรปันส่วนบริหารง่าย หรือซื้อเก็บไว้เป็นทรัพย์สิน เป็นมรดกให้ลูกหลาน แบบนี้ก็ได้นะครับ เออ ลืมบอก ที่ดินแปลงนี้นะ ถ้าเกิดเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ย ผมใช้เวลาขับ อันนี้ผมจับเวลามานะ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีครับ ที่ดินแปลงนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาเพียงไร่ละ แปดแสนห้าหมื่น บาท โคตรถูก ฟังจากปาก SaxkyKrub อีกรอบนะครับ แปดแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่ครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบลวัดสุพรรณ อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรีครับ
ครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า สาม ห้า หรือใครต้องการฝากเช่าขายบ้านคอนโดที่ดินครับ ก็ติดต่อมาครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า สาม ห้า โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจบคลิปเนี้ย นี่เห็นบ้านหลังนี้ปะ เดี๋ยวเข้าไปคุยรายละเอียดกับเขาต่อ เขาต้องเขาจะฝากขายพอดีพอดีเขาเห็นเขาเห็นผมอะมา มาถ่ายคลิป แล้วเขาก็อยากจะฝาก อ่า โอเค เดี๋ยวผมเข้าไปคุยกับเขา ก็ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย